สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือ Namchuem ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะมาสอนต่อในเรื่องของพินยินนะคะ แต่ก่อนที่เราซือจะสอนนะ เราไปเล่นเกมกันก่อนเลยค่ะนักเรียน เกมนี้คือเกมถอดรหัสภาพนะคะ ให้นักเรียนดูซิว่ารูปที่ขึ้นตรงนี้นะคะ มันน่าจะเป็นคำศัพท์คำว่าอะไรนะ ติ๊กตอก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  เอ๊ใบ้ให้นะคะ เป็นคำที่นักเรียนเนี่ยเคยเรียนไปแล้วค่ะ คิดออกหรือยังคะ ไหนใครคิดออกแล้วบ้างคะ คำศัพท์ที่นักเรียนคิดกับที่เราซื้อคิดจะตรงกันหรือเปล่าไหนลองมาดูกันค่ะ คำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่า ฉง เมา เฮ้ยทำไมถึงเป็นคำว่าฉงเมานะคะนักเรียน ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ เขากำลังทำอะไรคะนักเรียนชงใช่ไหมคะชงก็คือฉงคนนี้เขากำลังเมาใช่ไหมคะเมา ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าฉงเมาฉงเมาแปลว่าอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะฉงเมาก็คือหมีแพนด้าหมีแพนด้าต่อไปเลยค่ะ เรื่องของพินอินนะคะพยัญชนะเราซื้อสอนไปแล้วเนาะทวนให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ พยัญชนะนะคะพยัญชนะมีทั้งหมด23ตัวเรามาออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะออกเสียงดังๆนะคะ一二三波坡摸佛的เธอ เน เล เก เค เฮ ตัวนี้ต้องทำยังไงคะนักเรียนยิ้มใช่ไหมคะต้องยิ้มนะคะ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ ยือ ซือ ชื่อ ซือและสองตัวสุดท้ายก็คือ อี อู หนี่เจินปัง ไหนเรามาร้องเพลงที่เราร้องกันบ่อยๆอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน
波泼摩婆特特呢勒，格克呵，吉吉西，支支是日子子子，支支是日吃四，这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
จำได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าจำได้เราซื้อขอทดสอบนิดหน่อยตอนนี้นักเรียนค่ะเตรียมกระดาษกับดินสอไว้เลยค่ะ เตรียมแล้วนะคะเราจะมาทดสอบกันค่ะว่านักเรียนจำได้จริงๆหรือเปล่าข้อที่1นะคะเราซื้อจะออกเสียงพยัญชนะถ้านักเรียนคิดว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนนักเรียนเขียนลงในกระดาษเลยนะคะ ข้อ1ค่ะ ข้อ1คือคำว่า เค เค นักเรียนคิดว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนเขียนลงในกระดาษเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ เราไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะข้อ1ก็คือตัวนี้ค่ะ เค เค ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ2ค่ะ ข้อ2คำว่า เล เล ง่ายมากเลยค่ะนักเรียน เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราไปเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อ2ก็คือตัวนี้ค่ะเล เล ข้อ3เลยนะคะ ฟังดีๆนะคะข้อ3คำว่า เกอ เกอ อีเออซันนักเรียนเขียนเลยค่ะ ง่ายง่ายใช่ไหมคะเฉลยนะคะข้อ3ก็คือตัวนี้ค่ะเกอ เกอ ไปข้อต่อไปเลยนะคะข้อ4ค่ะ ข้อ4คำว่า ยู ยู อีเออซันนักเรียนเขียนลงในสมุดเลยนะคะในกระดาษก็ได้นะคะ เฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ4ก็คือตัว นี้ค่ะ ยู ยู ตัวต่อไปค่ะ ข้อ5ข้อสุดท้ายนะคะก็คือตัว อี อี เลือกเลยนะคะอีเออซัน เฉลยเลยค่ะก็คือตัวนี้นะคะ อี อี ไหนใครได้อูเฟิน5คะแนน4 3 2 1 0โอ้ ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของสระนะคะ สระก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสระเดี่ยว แล้วก็สระ หลายๆคนต้องตอบว่าสระคู่แน่นอนเลย แต่ว่าเขาเรียกว่าสระผสมนะคะ สระเดี่ยวก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ กี่ตัวนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวค่ะ ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ 跟老师说อา อาเรียนต้องอ้าปากกว้างๆนะคะทุกคนอา ตัวต่อไปค่ะ โอ โอ ตัวต่อมานะคะ เอ เอ ตัวต่อไปค่ะ อี อี ตัวที่5นะคะ อู อู ตัวสุดท้ายค่ะ ยี ยี ไหนเรามาลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ我们一起说一二三啊啊 o o เอ เอ อี อี อู อู ยู ยู你真棒ทีนี้เวลาเราเอาพยัญชนะกับสระมาผสมกันนะคะ จะเป็นยังไง วิธีผสมคำนะคะนักเรียนง่ายมากเลยค่ะ อันนี้คือตัวอะไรนะคะ พยัญชนะตัว โป และสระ อา เหมือนภาษาไทยเลยค่ะนักเรียน นักเรียนก็เอาโป อา ปา โม อา มา เน อา นา ง่ายไหมคะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ โป อันนี้สระอะไรนะ โอใช่ไหมคะโป โอ โป พอ โอ โพ มอ โอ โม นี่เจินป้าง ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สระอะไรนะ สระอะไรนะ เออใช่ไหมคะ จือเออเจอ ชื่อเออเชอเชอนี่แปลว่าอะไรนะ แปลว่ารถค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะมอเออ เมอ ครึ่งทางแล้วค่ะนักเรียน ไปต่อค่ะ สระอีใช่ไหมคะเน อี นี เต อี ตี จี อี จี จีตัวนี้แปลว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะแปลว่าไก่ ตัวต่อไปค่ะ สระ อู ปัว อู ปู มอ อู มออูอะไรคะนักเรียน มออู มูถูกต้องค่ะเธออู ทู ตัวสุดท้ายค่ะ สระยู เน ยู นี และ เล ยู ลุย นี่เจินป้างค่ะเราลองมาทวนสระทั้ง6ตัวอีกรอบนะคะ R O E U U ไหนใครจำสระทั้ง6ตัวได้แล้วนะคะเราลองมาทำแบบทดสอบนิดหน่อยนะคะ ข้อที่1ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนเราจะออกเสียงถ้านักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนนะคะนักเรียนก็เขียนคำนั้นลงในกระดาษเลยนะคะข้อที่1ค่ะคำว่า G G เขียนเลยนะคะ 一二三หลายๆคนรู้แล้วใช่ไหมคะเฉลยเลยค่ะ G ก็คือตัวนี้ค่ะ G ข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ มัว มัว 一二三นักเรียนเขียนลงในกระดาษเลยนะคะ เฉลยเลยนะคะมัวก็คือตัว นี้ค่ะมัว มัว ข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี่มันเริ่มจนทิ้งตั้งใจฟังนะคะข้อที่3คือคำว่า นู นู 一二三เฉลยเลยนะคะ นูก็คือตัวนี้ค่ะเนอูนูต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ข้อที่4คำว่า ลา ลา 一二三เลือกตัวไหนเขียนเลยนะจ๊ะ เฉลยนะคะ ลาก็คือข้อนี้ค่ะเลอาลา ข้อสุดท้ายค่ะทุกคน ข้อสุดท้ายคำว่า เกอ เกอ เลือกเลยนะคะ一二三เกอ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเฉลยเลยค่ะ โกเอเกอใครได้5คะแนเต็มยกมือ เจินป้าง ใครที่ยังจำไม่ได้ก็เปิดดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็ขอฝากการบ้านนิดหน่อยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ผสมพยัญชนะกับสระนะคะ ตามที่เราซื้อกำหนดให้ข้างล่างนี้แล้วส่งมาที่ไลน์ของห้องนักเรียนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนูก็อ่านว่าโปอาปา โพอาพาโมอามาโฟอาฟาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ再见。